ล่องเรือยอชต์ที่ภูเก็ตหรูหราขนาดนี้งบประมาณเท่าไหร่มาดูกันค่ะถูกใจกลุ่มเพื่อนที่กำลังวางแผนไปเที่ยวด้วยกันค่ะมีกิจกรรมให้ทำการเดินทางขึ้นเรือยอชต์ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ เพียบ
วันนี้จอดรถไว้ที่ท่าเรืออ่าวฉลองนั้นนั่งรถสีชมพูคันนี้คนละ
จาก
สิบ บาทไปที่ท่าเรือที่เราเช่าวันนี้จะเป็นคาทามารันลำใหญ่ลำนี้ค่ะเรือนะคะก็จะมีห้องนั่งเล่นแล้วก็มีครัวเล็กๆ
เรือ ใน
วันนี้เราไปกัน
เล็ก
สิบ คนนะคะ รวมเด็ก สอง คนแล้วจากนั้นนะคะก็ยังมีห้องน้ำบนเรือแล้วก็มีห้องนอน
นอก
สอง ห้องทางเรือนะคะก็จะมีบริการทำอาหารให้พวกเรากินด้วยอาหารเนี่ยเราซื้อขึ้นมาเองนะทางเรือมี
ซึ่ง และ
soft drink แล้วก็ผลไม้ให้กินฟรีค่ะ แผนการเดินทางวันนี้นะคะ เราจะไปที่เกาะไม้ท่อนกันก่อนค่ะ น้ำใสมากทุกคนเล่นน้ำจนตัวดำแล้ว
ค่ะ
ในวันที่แดดเปรี้ยงๆค่ะ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าภูเก็ตฝนจะตกแรงพอสมควรก็เลยต้องกลับตัวกันค่ะมีเด็กน้อยหงอยแล้วหนึ่งหันหัวเรือกลับเท่านั้นค่ะอาทิตย์ก็ส่องแสงสว่างสดใสทุกคนเลยได้เปิดแชมเปญฉลองพระอาทิตย์กันหน่อยค่ะ
คลื่น ค่ะ พอ พระ ก็
วิวพระอาทิตย์ตกดินบนเรือสวยมากทุกคนไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะสรุปค่าเรือกันค่ะคนละ
ต้อง คะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเราไปกัน
สิบ
สิบ คนนะคะถ้า